สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้ว มื้อนี้ฟางก็จะพามาเบิ่งสำหรับ คนที่จะถาไอ้คนที่ถามฟางนะคะ ช่วงนี้ก็คนถามเยอะสักนิดนึงก็เฮ็ดเป็นคลิปไปเลยค่ะ สำหรับคนที่ถามฟางว่า แตงโมแรกๆที่ติดดอกแล้วก็ออกหน่วยมันจะใช้เวลาจักมื้อจักมื้อถึงจะใหญ่จนฮอดเก็บหน่วยได้เนาะค่ะ ฟางก็เลยอยากจะมาถ่ายให้เบิ่งค่ะว่า แตงโมที่เริ่มแรกกำลังจะติดลูก ติดดอกกำลังจะออกลูกก็จะมาประมาณใดเนาะค่ะ แต่ว่าคลิปนี้อาจจะถ่ายบ่ได้ถึงตอนเก็บลูกเนาะค่ะ เพราะว่าตอนเก็บลูกมันก็คงจะอีกหลายเดือน อันนี้ฟางถ่ายแบบให้เบิ่งเฉพาะที่มีอยู่ตอนนี้เนาะค่ะ ที่จะเห็นอยู่ตอนนี้ปัจจุบันว่าแตงโมมันลูกตั้งแต่ติดดอกน้อยๆไปจนกระทั่งว่าใหญ่จนฮอดเก็บลูกจะใช้เวลาจักมื้อนะคะ เดี๋ยวเบิ่งเฉพาะอันที่มีก่อนนะคะ ส่วนอันที่จะใหญ่ฮอดแบบเก็บลูกเดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกทีหนึ่งนะคะ มาค่ะเริ่ม ดีแล้วค่ะ เริ่มแรกแตงโมจะติดแบบนี้ ถ้าช้าสุดก็คือเดือนค่ะ หนึ่งเดือนแตงโมจะเริ่มออกดอกแบบนี้ค่ะ เดือนนิดๆเดือนสองสามมื้อนี่แหละค่ะ ก็จะแตงโมจะเริ่มออกดอกแบบนี้ นี่คือดอกตัวเมียนะคะ ที่ฟางเคยบอกไว้ก่อนหน้านั้นว่านี่คือเป็นดอกตัวเมียที่แตงโมจะติดลูกนะคะ นี่ จะเป็นดอกประมาณนี้ค่ะ หลังจากเป็นดอกแบบนี้แล้วตอนเช้าดอกตรงเนี้ยค่ะ สีเหลืองๆนี่ก็จะบานออกให้ได้รับการผสมเกสรนะคะ เดี๋ยวแมงก็จะมาตอมผสมเกสร ถ้าจากนั้นไป แตงโมได้รับการผสมเกสรแล้วเรียบร้อย มันก็จะเริ่ม เดี๋ยวไปเบิ่งต้นอื่นนะคะ เพราะว่า อ่า เอาถ่ายแบบยาวๆไปเลยต้องเบิ่งต้นอื่นไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากได้รับการผสมเกสรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะหน่วยก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ก็จะเริ่มใหญ่ขึ้น หน่วยเนี่ย หลังจากที่ได้รับการผสมเกสรแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณสามมื้อค่ะ ก็จะได้หน่วยใหญ่ขนาดนี้ค่ะ นี่สามวันค่ะ นี่ค่ะ ถ้าอาทิตย์หนึ่งนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็จะได้ลูกประมาณนี้ค่ะ นี่หลังจากการที่มันได้ผสมเกสรแล้วนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็จะได้ลูกประมาณนี้ นี่เท่าฝ่ามือ ก็จะอยู่ระหว่างประมาณนี้ค่ะ นี่ล่ะค่ะ พอถัดจากอาทิตย์หนึ่งไป เราก็จะข้ามไปแบบ อาทิตย์กว่านิดนึงนะคะ ก็จะได้ลูกประมาณนี้ค่ะ นี่ ลูกก็จะใหญ่ขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆค่ะ แต่ว่าพอนี่แป๊บเดียวนะคะ ลูกโตเร็วค่ะ ลูกโตเร็ว นี่ ตอนนี้ไอแตงอายุของแตงโมของฟางก็อยู่ที่เดือนกว่าๆเนาะค่ะ ประมาณสี่สิบมื้อได้แล้วล่ะมั้งคะ ฟางก็เลยจะมีลูกขนาดนี้แล้วก็ใหญ่กว่านี้ก็มีค่ะ ถ้าหลักๆแล้วอาทิตย์หนึ่งลูกก็จะอยู่ประมาณระหว่างเมื่อกี้ที่ถ่ายให้เบิ่งไปเนาะค่ะ แต่มันจะมีลูกที่แบบติดก่อนหมู่เลยที่แบบติดเร็วมาก มันก็จะลูกใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมนะ กว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวฟางพาย่างไปเบิ่งเนาะ พอฟางเห็นอยู่ว่ามันจะมีลูกแบบใหญ่เลย พอมื้อเช้ามาห้องอยู่นะคะ ก็จะเห็นว่าลูกแบบใหญ่เลย อันนี้ฟางคิดว่านี่น่าจะสองอาทิตย์แล้วตั้งแต่ติดหน่วยมานะคะ นี่จะเห็นว่าค่ะ นี่ก็ถือว่าลูกใหญ่นะคะ เนี่ย ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ก็เมื่อกี้เยอะ มานี่ก็จะเห็น ประมาณลูกที่แบบใหญ่นี่ค่ะ นี่ ใส่ใหญ่เลยล่ะ ลูกใหญ่ที่เห็นอยู่นี่ก็จะมีหลายลูกอยู่นะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้คือแตงโมตั้งแต่ปลูกมาจนถึงที่ฟางถ่ายคลิปนี้เนาะค่ะ ก็จะได้ประมาณ สี่สิบวันแล้วเนาะค่ะ นี่ลูกนี้น่าจะออกตั้งแต่ก่อนหมู่เลยมัน ลูกนี้ถือว่า บ่ค่อยสวยปานใดเนาะค่ะ ลูกบ่ ลูกบิดนิดนึง แต่ไม่เป็นไรกินได้หมดค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เห็นไหมคะ นับตั้งแต่เดือนหนึ่งที่ติดดอก ที่ติดดอกออกผลเนาะค่ะ ก็จะใช้เวลาเดือนนิดๆค่ะ อีกประมาณเดือนหนึ่งกับอีกอาทิตย์หนึ่งค่ะ ก็จะได้เก็บ ลูก <coughs> สุกขายเนาะค่ะ หรือว่าเก็บกินได้เนาะค่ะ อ่า ลูกยัง เห็นไหมคะ สามลูกอยู่นำกันเลย ก็จะ ถ้าตามหลัก หกสิบห้ามื้อนะคะ นับตั้งแต่มื้อที่ปลูกมื้อแรกเลย แล้วก็จนกระทั่งเก็บลูกแตงโมก็ใช้เวลาประมาณหกสิบห้ามื้อค่ะ ที่จะได้เก็บแตงโมนะคะ แตงโมจะสุกประมาณหกสิบห้ามื้อ ถ้าอากาศ ร้อนมากๆ แตงโมอาจจะสุกก่อนในหกสิบวันก็จะสุกก่อนก็มีค่ะ ช่วงที่แบบสุกก่อนก็มี แต่ว่าช่วงแบบมันก็แตงโมมันติดลูกบ่อ่าพร้อมกันเนาะค่ะ มันก็เลยอาจจะสุกบ่พร้อมกันได้ เราก็จะต้องท่าเบิ่ง เพราะซุเที่ยแตงโมฟางแปดสิบวันก็ยังเก็บได้ค่ะ เพราะมันมีหลายรุ่นที่มันขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว เราบ่ได้เก็บลูกทิ้งเนาะค่ะ เราก็ปล่อยไว้ เราก็เลยเก็บกินได้เรื่อยๆ แตงโมฟางอยู่ได้มากสุดถึงเก้าสิบวันเลยค่ะ สามเดือน ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็หลังจากติดดอก อันนี้ก็ใส่ประมาณฟางให้เดือนหนึ่งกับอีกหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ก็จะเริ่มเก็บลูกได้นะคะ เริ่มสุก แตงโมก็จะอยู่ระหว่างอายุประมาณนี้ค่ะ บ่เกินที่ บ่เกินสองเดือนค่ะ สองเดือนอาทิตย์หนึ่งอะ สองเดือนน้อยๆนี่แหละค่ะ ก็จะสุกหมดแล้วนะคะ อายุของแตงโมจะอยู่ระหว่างนี้แค่นั้นค่ะ ถ้าผู้ใดใส่ฮอดสามเดือนแตงโมยังบ่สุกนี่ก็ ฟางว่า ฟางว่าเป็นนำหลายปัจจัยอยู่เด้อค่ะ ฟางว่าน่าจะเป็นนำต้องเบิ่งแตงโมแล้วว่าปลูกพันธุ์หยัง เพราะว่าจินตลาที่ฟางปลูกนี่เนาะค่ะ ก็จะอยู่ที่สองเดือนนิดๆแค่นั้นค่ะ ก็จะแดงพอเก็บแล้วค่ะ เริ่มลูกใหญ่แล้วนะคะนี่ ฟางบ่แน่ใจว่ามื้อนี้ที่ฟางมาอัดคลิปนี้แตงโมของฟางได้สี่สิบมื้อแล้วหรือยัง เพราะฟางยังบ่ทันได้ไล่นับเนาะค่ะ น่าจะประมาณนี้แหละค่ะ นี่ฟางเจอลูกใหญ่อีกแล้ว ฟางต้องเอาฟางปกไว้ กานะคะอันตรายมาก นี่ลูกใหญ่สุดละมั้งนี่ลูกนี่ หนอน หนอนเล่น กินขางแล้วค่ะหนอน เนี่ยค่ะ เห็นบ่ค่ะว่าแตงโมลูกใหญ่สุดแล้ว ก็น่าจะเป็นลูกนี้ค่ะ กับลูกเมื่อกี้ก่อนหน้านั้นอีกนะคะ นี่ ปิดไว้คือเก่าก่อน <laughs> อันตราย ปิดไว้ส่ำนี้ก็มันว่าสิบ่เห็นเนาะฟาง ก็บ่เห็นคือเก่าละว่า แม่นบ่คะ <laughs> นี่ฟางก็เริ่มห้องไปได้แล้วนะคะ นี่ล่ะค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะ สำหรับพี่ที่ถามฟางเนาะว่าแตงโมตั้งเริ่มติดดอกใช้เวลาเท่าใดถึงจะเก็บลูกสุกได้เนาะค่ะ กะเดือนหนึ่งกับอีกหนึ่งอาทิตย์ค่ะที่ฟางให้ไว้เนาะค่ะ ให้กะประมาณไว้ประมาณนี้ ถ้าแดดดีๆต้นสมบูรณ์ เดือนเดียวกะสุกละค่ะ ก็เริ่มมีทยอยสุกอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่แต่เราจะมาตรวจสอบเบิ่งสำรวจเบิ่งแตงโมเราซุมื้อนำเด้อค่ะ เพราะว่าห่าลางที่เราปลูกพร้อมกันเนี่ยค่ะ อ่า คนที่เพิ่นได้เก็บแตงโมพร้อมกันในรุ่นเดียวที่เพิ่นปลูกขายเยอะเยอะเป็นหลายไร่หลายสิบไร่แม่นบ่คะ เพิ่นได้ปลูกรอบเดียวเก็บส่งขายนี่ เพราะว่าเพิ่นเด็ดลูกเด้อค่ะ เด็ดลูกแล้วก็เพิ่นไว้ลูก ไว้ลูกที่มันขึ้นมาพร้อมกันน่ะค่ะ เพิ่นไว้ลูกที่ขึ้นมาพร้อมกัน เพิ่นก็เลยแบบกะเวลาขนาดที่ว่าจะเก็บผลผลิตพร้อมกันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เด้อค่ะ คนที่แบบเพิ่นไอ้ไว้ลูกไอ้เก็บเหมือนคัดขนาดไว้ลูกว่าเกิดอายุเท่านี้ลูกเท่ากันมันก็จะสุกเท่ากันนะคะ แต่ว่าในส่วนของฟางก็คือ ฟางบ่ได้ไว้ลูกเด้อค่ะ ฟางปล่อยเลยเกิดมาเท่าใดฟางเอาไว้หมดค่ะ ฟางบ่เด็ดทิ้ง ฟางเสียดาย เพราะฟางบ่ได้แบบขายต้องแบบไปขายสัตว์คัดไซส์ปานนั้นเนาะค่ะ ฟางก็เอาไว้กินเองตามที่ฟางเคยบอกไว้เนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ ฟางก็มาอัปเดตให้ฟังประมาณนี้เนาะค่ะ อ่า ถ้าพี่คนใดที่มีคำถามเกี่ยวกับแตงโมอีกก็สอบถามฟางได้เด้อค่ะ พิมพ์มาได้ ถ้าอยากให้ฟางทำคลิปก็ระบุมาได้เลยค่ะว่าอยากให้ฟางทำคลิปเรื่องนี้ให้ฟังเนาะค่ะ ฟางก็จะเฮ็ดให้เนาะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปแค่ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ